สวัสดีครับประยุทธ์พาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่ สวนนาปัตเสริฐครับ ซึ่งเป็นสวนของประยุทธ์เองพี่น้อง ให้พี่น้องในเบื้อง คลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่เส้นนี้ประยุทธ์ขุดเมื่อปีหกสาม ตอนนี้ช่วงเดือนเมษาได้อพี่น้องเด้อ ตอนที่บ่าวยุทธมายืนอยู่จุดนี้คือวันที่ อ่ายี่สิบหนึ่งครับ ของเดือนเมษา แรงหลายพี่น้อง แรง แรงมากๆเลยครับ แต่ว่าบ่าวยุทธก็เลยเอา ภาพและบรรยากาศในพี่น้องผู้ใดที่สิขุดโคกหนองนา ให้วางแผนดีๆครับ บางทีการขุดคลองไส้ไก่พี่น้องวัตถุประสงค์ก็คือการกระจายความชุ่มชื้น ให้กับบริเวณพื้นที่ แปลงของเฮา แล้วก็เป็นที่กักเก็บน้ำแล้วก็รวบรวมน้ำ ไว้ในแปลงของเฮาได้หลายที่สุดครับ บางครั้ง บริบทพื้นที่ของพี่น้องอาจจะ แตกต่างกันไปหน่อยหลาย นะครับอาจจะมีหน่อยอาจจะมีหลาย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเขาต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ อ่าพื้นที่ นะครับ อย่างของบายุทธนี่ครับพี่น้อง มีการ อ่า ต้องการอยากได้น้ำ เพราะว่าน้ำมันแรงหลายครับน้ำมันหน่อย พื้นที่จุดนี้เป็นหน้าโคก ก็เลย ขุดคลองไส้ไก่ เพื่อที่จะกระจายความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ แล้วก็บริเวณคลองไส้ไก่ของบายุทธนี่ก็ นะครับปลูกไม้กันพังนั่นก็คือไม้ไผ่สร้างมนครับ อันนี้ปลูกตั้งแต่ปีหกสามได้พี่น้องนี่ พี่น้องว่าแรงขนาดใด นะครับแต่ ก็ยังมีต้นไม้ที่เติบโตที่เขาปลูกพร้อมกันกับที่เขาขุดแปลงโคกหนองนานะครับ ให้พี่น้องในเบิ้ง พี่น้องถ้ามีพื้นที่หลาย ก็ลองเบิ้งครับ ปรับใส่บริเวณพื้นที่ของในเรื่องของการขุด คลองไส้ไก่เพื่อที่จะ กระจายความชุ่มชื้น นะฮะถ้าบ่มีคลองไส้ไก่หรือว่าพื้นที่หน่อยพี่น้องก็จะสายน้ำหยดเอาครับนี่ยังบ่หยุดใส่สายทอพีอีนี่ครับ เป็น สายน้ำหยด ที่ ส่งความชุ่มชื้นไปให้กับ แปลงหรือว่าต้นไม้ของเจ้าของนะครับ นี่บ่หยุดก็เฮ็ดไว้คือกัน ซึ่ง บ่หยุดมีบ่อทั้งเบิดหาบ่อนะครับบ่อกักเก็บน้ำ อันนี้ครับเป็นบ่อ ที่อยู่ด้านบนด้วยกัน ส่วน ด้านบนจุดนี้บ่อหยุดมีทั้งเบิดหาบ่อครับ แต่มองนี่มีสามแล้วก็มีบ่อบาดาลที่เติมลง นะมีบ่อบาดาลที่เติมลงในแปลงเอ่อในในสาของเขานี่ สองบ่อครับในการเติมน้ำ แล้วก็เชื่อมบ่อเข้าหากันครับ ถ้าบ่เฮาบ่มีบ่อน้ำนี่พี่น้องช่วงแล้งๆแบบนี้ เนาะช่วงแล้งๆแบบนี้นี่สิบ่มีน้ำ ไว้บริหารการจัดการในแปลงเลย สิเห็นได้ว่า นะครับ บริเวณขอบบ่อบ่าวยุทธปลูกต้นไม้เบิดเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับ หนึ่งแหละคือไม้ผลไม้ผลเอาปลูกไว้กินเองครับซึ่งไม้ผลนี่มีคุณพ่อปลูกไว้ตั้งแต่ ท่านยังอยู่นะครับแล้วบ่าวยุทธก็มีการมาปลูกเสริมอย่างต้นนี้ครับมีการปลูกเสริมนี่ มะม่วง นะครับถัดไปเป็นบักพร้าวบักม่วงนะครับ แล้วก็ทำถนนรอบ รอบแปลงนาเพื่อที่เฮาจะใส่ในเรื่องของการสัญจร ปลูกไม้ผลแล้วก็ปลูกไม้ป่าครับนี่ยังไม้ป่าก็ปลูกแซมไว้ ก็มี หลายชนิดครับ ไม้ใช้สอยก็มี นะ หลังจากนั้นนะครับก็มีการเติมน้ำลงใน อ่าบ่อแล้วบ่าวยุทธก็ยังเฮ็ดบายพาส บายพาสคือ อ่าโดยการที่ ใส่ท่อ พี วี ซี นะครับเอาน้ำลงคลองไส้ไก่เลยเพื่อที่จะ อ่าเติมน้ำลงในคลองไส้ไก่นี่ ให้เขามีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ในคลองตลอดเวลา เพราะว่าน้ำในคลองไส้ไก่เนี่ยเขาก็จะเอาไปใส่ ในการกระจายความชุ่มชื้นหรือ อ่าบ่าวยุทธสิมีเรือหน่อยลำหนึ่งนะครับไว้แต่หดน้ำต้นไม้แล้วเขาก็สามารถที่จะดูดเอาในคลองไส้ไก่เฮาหดต้นไม้ได้เลยนะครับ นี่กับพี่น้องก็ลองเบิ่งครับว่าพื้นที่มีมีความเหมาะสมแล้วก็ออกแบบเบิ่งนะ เฮ็ดจังใดให้เฮาค่อยสิสบายไปหนาเนาะอย่างของบ่าวยุทธนี่ก็คือเนี่ยครับคลองไส้ไก่รอบแปลงเลย แล้วก็ว่าก็สิฝังท่อเชื่อมหากันเบิดครับ นี่ นี่ก็ยาวไปฮอดพุ่นละพี่น้องเป็นคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่นี่มันก็สิ มีบางเด้อพี่น้องเด้อ ลึกตื้นเป็นเรื่องธรรมดาครับ ระยะเวลาผ่านไปมันก็สิมี ความลึกความตื้น ความตื้นเกิดเป็นธรรมดา นี่ฮะเห็นบ่ครับพอในของพ่อมี ความชุ่มชื้นในคลองไส้ไก่แล้วสิ่งที่ดีคือ บริเวณพื้นที่ของเฮา อุดมไปด้วยน้ำแล้วก็ ต่อมาเฮาเวลาเฮาปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็ ก็สิสร้างความเขียวขจีได้รวดเร็วครับเห็นบ่เนี่ยพี่น้อง นี่ มันก็บ่ได้งำเด้ครับพี่น้องหลายๆคนมันก็สิมองว่าการปลูก ต้นไม้มันงำไห้งำหน้าจังของบ่าวยุทธนี่ก็บ่ได้งำเด้เฮาเลือกพื้นที่เอา ขอให้เฮามีความเข้าใจ นะครับ ในองค์ประกอบของโคกหนองนา นะครับหรือความเข้าใจในการปลูก ต้นไม้ทิศทางของแสงทิศทางของลม นะครับ มีน้ำต้องเฮ็ดอย่างจังใดค่อยสิบริหารการจัดการน้ำได้ ทิศทางของแสงปลูกต้นไม้ในทิศทางใด แสงยังค่อยสิบ่ไปบังพืชน้อย หรือว่าหน้าเขานะครับ คลองไส้ไก่ เฮ็ดจังไดค่อยสิมีความเหมาะสม ความยาวเท่าใดกว้างเท่าใดลึกเท่าใด อันนี้ ถ้าพี่น้องมีองค์ความรู้ก็ก็จะดีครับสิได้บ่ต้อง เดินทางผิดเนาะ นี่ เอาไว้ง่ายว่าจะไปถึงเร็วขึ้นนะครับ ส่วนกล้วยบ่ต้องห่วงพี่น้อง กล้วยนี่เป็นปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ช่วงนี้นี่ สาหัสซะเหลือเกิน นะ เพราะว่าพื้นที่มันหลายเฮาก็บ่สามารถที่สิ ไปซอยได้สุต้นเฮาก็ซอยได้ เฉพาะบางต้น แต่ว่ายังบ่อยู่ได้ปลูกต้นกล้วยเนี่ย จากช่วงแรกๆนี่ตอนที่ต้นไม้ใหญ่ว่าท่านนี่บ่ทันได้เติบโตนี่พี่น้อง กล้วยนี่ก็สิได้ตลอดเวลาเลยนะครับ คุณแม่ ก็จะได้กล้วยก่อน เนาะ แต่ว่ากล้วยเนี่ยมันไปซอยบำรุงดินพี่น้องบำรุงดินแล้วก็ไปซอยนี่ให้เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้บัดนี้เจตนาคือบ่าวอยู่จากได้ต้นไม้นี่พี่น้องเห็นต้นไม้บ่นี่ครับนี่เป็นแถวเลยเด้บริเวณคลองไส้ไก่ ยาวเป็นแถวเลย สิเห็นได้ว่าบริเวณคลองไส้ไก่เส้นเส้นด้านในแปลงหน้าเขานี่บ่าวอยู่สิบ่ปลูกต้นไม้ครับ พออย่างว่าดีอย่างที่บอกว่าทิศทางของแสงถ้าเกิดว่าเฮาเอาต้นไม้ไปปลูก ด้านใน ของคลองไส้ไก่นะครับอ่าเวลาทิศทางของแสงเวลาแสงมาอ่า มันก็สิ เขาเรียกว่าห่มเงาของต้นไม้ก็สิไปโดนกับแปลงหน้าเขาอันนี้เฮาก็ เฮาบ่ปลูกเฮาปลูกบริเวณขอบนอกนี่ฮะเดี๋ยวให้เบิ่งขอบนอกนี่สิของบ่าวอยู่สิเป็นถนน พอหยังว่าติ เฮาเวลาเฮาสัญจรพี่น้องนี่เห็นบ่ เวลาเราสัญจรเวลาเราเฮ็ดอิหยังกันแล้วแต่บ่ว่าสิเอาเครื่องจักรมาลงหรือว่า อ่าเก็บผลผลิตอิหยังกันแล้วแต่นะครับผม เฮาก็สิได้แล่นอย่างสะดวกสบาย นี่ครับถนนยาวเลย ซึ่งถนนยาวนี่ด้านขวามือที่พี่น้องเห็นนี่เป็นยูคาซึ่งอันนี้ปลูกมาก่อนหน้า หน้านี่เนาะก่อนหน้าที่สิบ่าวอยู่สิมาเฮ็ด อ่า โคกหนองนาสวนนาป่าตาเสริฐนะครับอันนี้ปลูกมาดังเดิมซึ่งคุณพ่อก็ เป็นคนปลูกไว้นะครับก็ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้แต่ว่ายูคาเนี่ยพี่น้องถือว่าร้ายกาจมากเลยในการ ดูดซึมอาหารได้ดีแต่ว่ามันสิมา มีปัญหากับต้นไม้เฮา แต่ว่าห่างระยะห่างกับห่างเติบอยู่กับประมาณ หกเจ็ด เมตรพุ่นละที่บ่าวยุทธปลูกต้นไม้ป่าก็สามารถที่นี่ครับ ต้นไม้ป่าของเฮาก็ถือว่างาม นี่พี่น้องเห็นว่าเป็นแถวเลยก็เลยกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับซึ่งเป็น มีไม้หลายชนิดที่ร่วมกันปลูกผสมผสานเลยนะ ตะกี้มองนี้พี่น้องผู้ได้ติดตามสวนไรนาบาดเสริฐมองนี้สิ บ่มีอย่างเลยเป็นดินแห้งๆแล้งๆแต่ว่าตอนนี้ ไม่ตลอดแถวแนวเลยตลอดแนวเลยครับ แล้วก็สิใส่ อ่าท่อ พี อี เริ่มต้นใหม่ๆเลยเพราะว่าต้องซอยเหลือเขา นะครับนี่ ให้ได้เบิ่ง ถ้าเฮามีต้นไม้ เฮาก็มีความร่มรื่นแล้วก็มีความร่มเย็นมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ นาบ่ได้เฮ็ดหลายเด้พี่น้องเฮ็ด ไว้แค่เฉพาะกิน แต่นอกนั้นก็สิเป็น ต้นไม้เป็นไม้ป่าซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่ที่นี่ต้องยอมรับเด้อพี่น้องเด้อคันมันมีน้ำแล้วนี่หญ้าสิหลายครับ หญ้าบักหลายเด้อพี่น้อง บอกไว้ก่อน นี่ให้เบิ่งครับ ถนนรอบเลย เฮ็ดให้เฮานี่ เวลาทำกิจกรรมหรือว่ามาไร่มานามาสวนนี่ ก็สามารถขับรถ ไปได้เบิดเลยครับผมนี่ โอ้อ่อนซ่อนพี่น้อง โอเคครับผมก็เอา คลองไส้ไก่มาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ถ้าบริเวณคลองไส้ไก่ อ่าพี่น้องสิเฮ็ดสิขุดก็ต้องเบิ่งว่าเจตนาของเฮาสิเป็นจั่งใดแล้วก็ประโยชน์ที่เฮาได้ได้รับนี่ ได้รับจั่งใดนะครับอันนี้ก็สิเป็น ไอเดียหรือเป็นอีกหนึ่ง แบบอย่างให้กับพี่น้องนะครับว่าอันนี้เฮ็ดตั้งแต่ปีหกสามผ่านมาหกสี่หกห้าหกอันนี้ผ่านมาแล้วสามปีนี่ครับให้เบิ่งว่า ของสวนน้ำประเสริฐก็ถือว่ายังคงสภาพเดิมมีน้ำเติมอยู่ตลอดเวลาก็สิดีแบบนี้นะครับแล้วก็กระจายความชุ่มชื้นเป็นที่รวบรวมน้ำแล้วก็กักเก็บน้ำแล้วก็กระจายความชุ่มชื้นดีๆครับผม ก็เป็นไอเดียให้กับพี่น้องนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ